ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บูชาเป็นสัมฤทธิ์ บูชาเป็นสัมฤทธิ์ผลตามที่ขอ การขอพรจากเทวดาประจำตัว ชีวิตจะพบแต่เรื่องดี บางคนเวลาที่อยู่ในช่วงวิบากกรรมไม่ดีนั้น ส่งผลก็จะรู้สึกว่าตนเองนั้นพบกับความเดือดร้อน หรือต้องเจอกับเคราะห์กรรมใดๆที่หนักและรุนแรงน้อยบ้างหนักบ้าง แตกต่างกัน ตามที่การกระทำที่ทำมา แต่มีหลายครั้งที่ดูเหมือนจะไม่รอดแน่ แต่ทำไมถึงรอดและผ่านเคราะห์กรรมนั้นมาได้อย่างหวุดหวิด หลายท่านเคยสงสัยในเรื่องนี้หรือไม่ บางคนก็อาจจะรู้ หรือนึกเอาว่า ต้องเป็นเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลือ หรือแม้แต่เวลาที่จะมีความสุขใดๆ ก็มักจะคิดว่าเป็นเพราะเทวดาประจำตัวของท่านบันดาลมาให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เพราะทุกคนนั้นมีเทวดาประจำตัวแน่นอน แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น หรือเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นนั้น เหตุมาจากกรรมที่เราทำ ไม่ได้มาจากอำนาจของเทวดาแต่ประการใด ถึงแม้ท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีอำนาจก็จริง แต่ท่านก็ไม่มีหน้าที่จะมาเบี่ยงเบนกรรมของผู้ใดทั้งสิ้น เพราะไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ไม่ว่าเทวดาหรือใครทั้งนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา ยังต้องยอมรับกรรมทั้งดีและไม่ดี จนพระพุทธองค์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไปแล้ว กรรมทั้งหมดจึงยุติ เพราะไม่รู้ว่าจะไปส่งผลให้กับใคร เทวดาท่านทำเพียง จะช่วยในการดลใจให้ทำดี หรือไม่ให้ทำความชั่ว หรือคอยอวยพรให้เราพบกับสิ่งดีๆในชีวิต ปกป้องดูแล ไม่ให้ดวงวิญญาณอื่นมาทำร้ายเรา โดยไม่มีเหตุผล สำหรับเทวดาที่เราเข้าใจกันว่าเป็นเทวดาประจำตัวนั้น จริงๆแล้ว ท่านไม่ได้อยู่คอยติดตามตัวเรา หรือสิงอยู่ในตัวเราอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ เพราะการเกิดเป็นเทวดาตามที่ได้กล่าวมานั้น จะต้องบำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีมากมาย กว่าจะได้ไปบังเกิด ในภพภูมิ ที่เป็นสุขอย่างนั้น แล้วลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าจะให้เทวดาเหล่านั้น ท่านต้องมาคอยดูแล เป็นองครักษ์คอยพิทักษ์ปกปักรักษาคนที่เป็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง ก็ต้องเร่งสร้างบุญบารมี และมีกิจหน้าที่เหมือนกัน เพื่อที่จะเลื่อนขั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า อย่างที่บอกแล้ว ว่าเทวดาท่าน ก็ต้องมีหน้าที่ คือเทวดาบางองค์ ท่านต้องมีหน้าที่ไปเฝ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเฝ้าวัด เฝ้าพระพุทธรูปศาลหลักเมือง ไปคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม และมีคุณงามความดี ที่ต้องปกป้องรักษา หรือถ้าไม่มีหน้าที่ ท่านก็ต้องบำเพ็ญบุญบารมีไป หรืออาจจะไปเที่ยวสวรรค์เล่นก็เป็นเรื่องของท่าน และที่สำคัญภพภูมิของท่าน หรือสวรรค์ของท่านนั้น อยู่สูงกว่ามนุษย์ ครูบาอาจารย์หลายท่าน กล่าวต้องกันว่า ร่างกายของมนุษย์นั้นเหม็นมาก เพราะกินสัตว์ทุกประเภทและทำผิดศีลมากมาย เทวดาที่มีบุญบริสุทธิ์นั้น ไม่อยากเข้าใกล้ และอยู่กับคนที่เหม็นไม่ได้แน่นอน ต้องอยู่ให้ห่างมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเทวดามาสิงในร่างกายคน แต่หลายคนเชื่อว่า ยังไม่แน่ใจว่า เทวดาประจำตัวนั้นมีจริงหรือเปล่า ขออย่าพึงปฏิเสธหรือยอมรับ ให้ยึดหลัก กาลามสูตร ของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องใดๆขอให้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ถ้าเราพูดกันถึงเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ คนที่จะตอบเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองครับ ว่าเรามีความรู้สึกหรือเคยได้สัมผัสสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่หาที่มาไม่เจอหรือเรื่องเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์นั้นยังพิสูจน์ไม่ได้ อย่าลืมว่าวิทยาศาสตร์นั้นเป็นแค่ศาสตร์ชนิดหนึ่ง ที่มีหลายศาสตร์มากมายทั่วโลก ที่พยายามจะตอบปัญหาของธรรมชาติให้คนได้รู้ได้เข้าใจ ถึงที่ไปที่มา แต่มีเรื่องราวมากมายที่วิทยาศาสตร์นั้นยังตอบไม่ได้ หรือหาเหตุผลไม่ได้ แต่ทว่าเรื่องดังกล่าว ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง การทำสมาธิและพลังจิตที่ศาสนาพุทธได้ค้นพบ และประกาศออกไป เพื่อความสุขจริงของมวลสรรพสัตว์ทั้งหลายกว่า 2,500 ปี ถึงประโยชน์สุขมหาศาล ที่คนที่ปฏิบัติแล้ว จะได้รับทั้งทำให้มีจิตใจ กล้าแกร่ง เกิดปัญญา แก้ทุกปัญหาได้ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง รักษาและฟื้นฟูร่างกายที่เจ็บป่วย ได้แบบที่พระอริยสงฆ์ท่านใช้รักษาตัวกันบ่อย เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่าน คงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง เรื่องแบบนี้วิทยาศาสตร์ เพิ่งจะมาค้นพบเมื่อ100 กว่าปีนี้ ที่ค้นพบว่าการทำสมาธิในขั้นที่ลึกแล้ว จะทำให้อวัยวะภายในร่างกายทำงานได้ช้าลงและดีขึ้น อีกทั้งช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ หัวใจก็แข็งแรง เป็นต้น และเรื่องการเกิดของสิ่งมีชีวิต พระพุทธเจ้าค้นพบมานานเป็นพันๆปี มีบรรจุอยู่ในพระไตรปิฎก เรื่องการเกิดของเหล่าสรรพสัตว์ นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะมาค้นพบการเกิดของสัตว์ตัวเล็กๆ บางชนิด เชื้อโรคต่างๆ เมื่อไม่กี่ปีนี้เอง เรื่องนี้จึงพอจะยืนยันได้อีกเรื่องว่า ในบางเรื่องที่เหนือความเข้าใจ วิทยาศาสตร์ยังเข้าไปไม่ถึงแน่นอน การมีอยู่ของเทวดาที่อยู่คนละภพภูมิหรือคนละชั้น แล้วการลงมาช่วยเหลือมนุษย์นี่ก็มีความเป็นไปได้ การช่วยเหลือกันข้ามภพข้ามชาตินั้น ที่สัตว์อีกชั้นหนึ่ง ไปช่วยสัตว์อีกชั้นหนึ่ง ก็เหมือนกับการที่เราเป็นมนุษย์อยู่แล้ว ไปช่วยสัตว์เดรัจฉาน อย่างเช่น คนไปเก็บแมวหมาจรจัดมาเลี้ยง การไปช่วยช้างเคราะห์ร้ายที่ตกบ่อ ให้ขึ้นมาจากหลุมหรือท่อระบายน้ำ หรือการช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของสัตว์หลายๆประเภทอย่างนี้เป็นต้น กล่าวคือถึงแม้จะอยู่ภพชาติเดียวกัน แต่เป็นการช่วยเหลือต่างภูมิกัน คือเราเป็นมนุษย์ มีภูมิสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน ลงไปช่วยมัน ซึ่งสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้น อาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่า นี่เป็นฝีมือของมนุษย์ที่มาคอยช่วยเหลือ เหล่าเทวดาก็เช่นเดียวกัน ท่านอยู่ในภพภูมิที่ทั้งแตกต่างและอยู่สูงกว่า อาจจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับมนุษย์ได้ เทวดาท่านก็มีสังคมของท่านเหมือนกัน ในบางชั้นสวรรค์ มีทั้งเพื่อน มีสามีภรรยา มีเจ้านาย มีบริวารที่มีความรักผูกพันกัน เหล่าญาติ หรือคนรู้จักของท่าน อาจจะจุติมาเกิดในโลกมนุษย์ รวมถึงความห่วงใยในญาติ ที่ครั้งหนึ่งที่ท่านเคยเกิดมาเป็นคนก่อนที่จะมาเป็นเทวดา เมื่อเป็นเช่นนั้น ท่านก็ยังมีกิเลสมีความห่วงหาอาทรเหมือนกับคนเรา อาจคอยดูแลสอดส่องทุกสุข โดยการรับรู้ด้วยความเป็นทิพย์ เพราะท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์ หรือความรู้สึกอันเป็นทิพย์ เทวดาท่านก็จะรู้ขึ้นเอง โดยไม่ต้องมีใครมาบอกว่าเกิดเรื่องร้ายแรง หรือมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับญาติมิตรที่รักของท่าน เทวดาท่านมีแต่กายทิพย์ไม่มีกายเนื้ออย่างคนเรา การให้ความช่วยเหลือของท่านส่วนใหญ่ จะเป็นการดลจิตดลใจ หรือโน้มน้าวญาติมิตรเหล่านั้น ให้เปลี่ยนจิตที่เป็นอกุศลที่กำลังจะตกไปอยู่ในอบายภูมิ ให้กลับกลายเป็นจิตกุศล และมีความสุขขึ้นได้ เช่น หากญาติมิตรที่กำลังโกรธจัด เพราะเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ท่านก็แผ่เมตตาส่งบุญกุศลลงมาดลจิตใจให้สงบเยือกเย็นลง คงเคยสัมผัสกันมาแล้ว ว่าเวลาที่เรากำลังโกรธใคร หรือกำลังร้อนใจอะไรอยู่กับสิ่งนั้นๆมากๆ จู่ๆก็รู้สึกเยือกเย็น ลงได้อย่างน่าประหลาด เมื่อได้ก้าวเข้าไปสู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อย่างเช่น ในวัดวาอารามใหญ่ๆ พอเข้าไปแล้วรู้สึกได้ถึงกระแสความอบอุ่น สว่างไสวทำให้จิตที่กำลังขุ่นข้องหมองใจนั้น ก็กลับสงบเยือกเย็นลงเป็นลำดับ ซึ่งเป็นเพราะเทวดาที่อยู่ในบริเวณที่นั่น ได้แผ่เมตตาลงมา ให้รู้สึกสงบเย็นลง และค้นพบวิธีการแก้ปัญหา หรือพบกับคนที่ช่วยเหลือให้รอดพ้นไปได้จากปัญหาเหล่านั้น เรื่องเหล่านี้เป็นการดลใจของเทวดาแน่นอน ทั้งดลใจเราและดลใจคนที่จะช่วยเรา ได้ให้มีความเมตตา มีความพร้อมในเรื่องที่จะช่วยมาเจอกัน เรื่องนี้ขอให้ไปดูเรื่องของเชื่อมบุญที่อยู่ในบทต่อไป ที่จะเข้าใจทันทีว่าทำไมต้องเชื่อมบุญกับเทวดา <laughs>